เพื่อนๆรู้จักไมเคิลจอร์แดนกันไหมครับ เขาเนี่ยคือนักบาสระดับตำนานของ เอ็น บี เอ เลยครับ แต่ว่ามีรองเท้าคู่หนึ่งนะครับ ชื่อรุ่น Air Jordan สิบสาม เนี่ย ซึ่งเขาได้ใส่รองเท้าคู่นี้ลงรอบชิงชนะเลิศในปี เก้าแปด ครับ รองเท้าคู่นี้นะครับ ได้ถูกนำมาประมูล แล้วก็กลายเป็นรองเท้าผ้าใบที่แพงที่สุดในโลก เพื่อนๆคิดว่ารองเท้าคู่นี้ราคาเท่าไหร่ครับ
รองเท้าคู่นี้ราคาเท่าไหร่
สิบล้านเลย
เฮ้ย สวยอะคุ้นๆของไมเคิลจอร์แดนปะเนี่ย
ใช่ครับ
ใช่ไหมของมันต้องแรง เดาไม่ถูกเลยเนี่ยสี่ล้าน
น่าจะสักสี่หมื่นไหมคะ
เป็นล้านครับ
โอ้เป็นล้านเลยเหรอคะล้านสี่
พี่คิดว่าราคาเท่าไหร่
คู่เดียวในโลกหรือเปล่า
ใช่
number one ซะด้วยเจ็ดหมื่นอะ
เฉลยได้ไหม
ได้ดิ
คู่รองเท้าคู่แค่เนี้ยเหรอคะ
ใช่
จะซื้ออะไร
ฮะ เนี่ยนะโหย นี่โหยนี่รองเท้า Hermès ปะเนี่ย Doctor Brandname รับรองว่ามีแต่ของแท้ เพราะของปลอมทิ้งไปหมดแล้ว
ส่วนที่ราคาสูงขึ้นเนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่ารองเท้าคู่นี้มีลายเซ็นของไมเคิลจอร์แดนแล้วก็แฟนพันธุ์แท้ของเขาเนี่ยอาจจะเก็บสะสมนั่นเองครับ แต่ผมคิดว่าคนที่ได้ไปต้องมีความสุขมากแน่ๆ เพราะว่าเขาได้รองเท้าของไอดอลที่เขาชื่นชอบไปนั่นเองครับ สนใจคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ติดตามช่อง Doctor Brandname ไว้ด้วยนะครับ